มาแน่ๆ มั่นใจมากๆเลยนะครับสำหรับเลขเด่นวันอาทิตย์ เพราะว่าจากที่ผ่านๆมาถือว่ามาดีกันมากนะครับ อย่างในงวดที่แล้ว หนึ่ง มีนาคม ที่เราให้ไปเนาะก็จะมีเลขวิ่งเด่นอันดับที่หนึ่งที่เป็นเลขห้า แล้วก็เลขวิ่งอันดับที่สามที่เป็นเลขสี่ มานี่เลยครับ มาที่ล่าง ห้าสี่สี่ห้า กันแบบเต็มๆ แล้วงวดนี้นะครับ สิบหก มีนาจะมีเลขเด่นตัวไหนที่น่าสนใจ ไปดูกันเลยครับ จากที่เราได้สรุปมาแล้ว เลขเด่นวันอาทิตย์ช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา อันดับที่หนึ่งเลยก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ เคยออกมาแล้วถึง แปด งวด ออกมาแล้วถึง แปด ครั้งกันเลยทีเดียว ส่วนอันดับที่สองจะเป็นตัวไหน เคยออกมาแล้วกี่งวด เดี๋ยวเราจะสรุปให้ทุกท่านได้รับชมในช่วงท้ายคลิป เพราะว่าต่อจากนี้เราจะพาทุกท่านมาดูสถิติกันสัก สี่ห้า งวดกันก่อนนะครับ อย่างหวยวันอาทิตย์งวดแรก ก็คืองวดของวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในงวดนี้นั้นนะครับ เลขบนก็คือ สามเจ็ดเจ็ด ส่วนสองตัวท้ายนะครับก็คือ ห้าศูนย์ ทุกท่านลองสังเกตในส่วนของเลขวิ่งดีๆ แล้วก็สังเกตสองตัวที่ออกบ่อยกันดีๆนะครับ ไปดูงวดต่อไปอีกนะครับ อย่างงวดของวันที่หนึ่งธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนี้นะครับ สามตัวบนก็คือ แปดสี่สาม สองตัวล่างก็คือ หกหนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนงวดต่อไปนะครับ อย่างงวดของวันที่หนึ่งกันยายน นี่เลยครับ สามตัวบนก็คือ หกศูนย์หก ส่วนสองตัวล่างก็คือเก้าสี่ นั่นเองครับ ถ้าหากทุกท่านสังเกตนะครับ ตัวไหนที่มีดาวอยู่ ตัวนั้นนั่นแหละนะครับ คือเลขเด่นที่ออกบ่อยประจำหวยวันอาทิตย์นั่นเองครับ ถือว่าเป็นตัวที่ออกบ่อยมาก ส่วนจะบ่อยมากขนาดไหน ตัวไหนจะออกบ่อยที่สุด ก็รอรับชมสถิติที่เราสรุปในช่วงท้ายคลิปกันได้เลยนะครับ ว่าแล้วมาดูกันต่อในงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างนะครับ งวดนี้สามตัวบนก็คือ ห้าศูนย์สี่ สองตัวล่างก็คือ สามหนึ่ง นั่นเองครับ ต่อไปครับ หนึ่ง ตุลาคม สามตัวบนก็คือ สองศูนย์สอง ส่วนสองตัวล่างก็คือ หกหก ตัวที่ติดดาวคือเลขที่ออกบ่อย ทุกท่านสังเกตเอาไว้ดีๆนะอย่างงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะครับ เลขที่มาบ่อยก็คือ หกสองสองหก นะครับ เป็นในส่วนของเลขล่าง ส่วนสามตัวบนก็คือ ห้าสามศูนย์ นั่นเอง งวดต่อไปอีกนะครับ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดนี้ สามตัวบน เก้าศูนย์หก เห็นไหมครับว่า ศูนย์หก มาบ่อยนะ ส่วนสองตัวล่างงวดนี้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะครับ และจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เลขเด่นอันดับที่หนึ่งก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นั่นเองครับ เคยออกเลขบนมาแล้วถึง ห้า งวด แต่ว่าออกเลขล่างแค่ สาม งวด นั่นก็แสดงว่าถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อย่าลืมเน้นที่เลขบนให้มากกว่าเลขล่างกันได้เลยนะครับ เพราะจากสถิติที่ผ่านๆมา อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ออกเลขบนมาแล้วถึง ห้า งวดกันเลยทีเดียว แต่ออกเลขล่างแค่ สาม งวดเท่านั้น มาดูกันต่อที่เลขเด่นอันดับที่สอง ซึ่งก็คือตัวนี้เลยครับ ห หกเก้าเก้าหก ตัวนี้นะครับยังไม่เคยออกเลขบนแม้แต่งวดเดียวแต่ว่าเคยออกเลขล่างไปแล้วถึงหกงวดกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นในส่วนของเลขเด่นเน้นล่างนั่นเองนะท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมจดเอาไว้ให้ดีนะครับสี่สิบที่เป็นอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นเลขเด่นบนส่วนหกเก้าอันดับที่สองเนี่ยนะครับเป็นเลขเด่นล่างและถ้ามาดูกันต่ออันดับที่สามจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของศูนย์หกหกศูนย์ตัวนี้เคยออกเลขบนไปแล้วสามงวดแต่ออกเลขล่างแค่สองงวดเนาะแต่จะว่าไปสถิติก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะสามงวดกับสองงวดเนี่ยนะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากควรจะเน้นทั้งบนเน้นทั้งล่างแบบเท่าๆกันนั่นเองครับมาดูตัวต่อไปนะครับก็คือสองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้นะครับออกเลขบนไปแล้วสามงวดแล้วก็ออกเลขล่างไปแล้วสองงวดนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ควรจะเน้นทั้งบนทั้งล่างแบบเท่าๆกันนั่นเองเนาะแล้วสุดท้ายเลยนะครับตัวต่อไปอีกก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับตัวนี้ออกเลขบนแค่หนึ่งงวดแต่ว่าออกเลขล่างไปแล้วถึงสี่งวดนะครับดังนั้นก็แสดงว่าเจ็ดเก้าก็ถือว่าเป็นในส่วนของเลขเด่นเน้นล่างนั่นเองนะครับและจากข้อมูลทั้งหมดนี้ทุกท่านอย่าลืมจดเอาไว้แล้วก็แคปหน้าจอเก็บไว้ให้ดีนะครับศูนย์หกกับสองเจ็ดเน้นทั้งบนทั้งล่างส่วนเจ็ดเก้าเป็นเลขเด่นเน้นล่างนะครับมาทวนให้อีกรอบเนาะเผื่อว่าทุกท่านจะจดไม่ทันและถ้ามาดูเลขเด่นอันดับที่สี่นั้นนะครับเป็นเลขที่เคยออกไปเพียงแค่สี่งวดเท่านั้นก็คือสามเจ็ดหกสองศูนย์สองแล้วก็ยังมีเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยว่าแล้วก็มาดูข้อมูลชุดสุดท้ายเลยนะครับเป็นในส่วนข้อมูลเลขวิ่งเด่นเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วเด่นสุดคือห้าอันดับที่หนึ่งเนาะเป็นเลขห้าแล้วก็อันดับที่สามเป็นเลขสี่จับคู่กันนะครับถูกเลขล่างที่ออกห้าสี่สี่ห้านั่นเองส่วนงวดนี้นะครับนี่เลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของวิ่งศูนย์เคยออกมาแล้วสามสิบสี่ครั้งส่วนอันดับที่สองก็คือเลขวิ่งสองเคยออกไปแล้วสามสิบเอ็ดครั้งและอันดับที่สามก็คือเลขวิ่งหนึ่งเคยออกไปแล้วสามสิบครั้งก็ถือว่าสถิติใกล้เคียงกันมากนะครับทั้งวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งวิ่งสองก็คือสามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสี่ครั้งถือว่าไม่ต่างกันมากมายนะครับเท่านี้แต่ว่าตัวที่ออกน้อยที่สุดก็คือวิ่งห้ากับวิ่งแปดนะครับเคยออกไปเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดครั้งเท่านั้นเองแต่ว่าข้อมูลที่สำคัญนะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับทุกท่านอย่าลืมจดเอาไว้ให้ดีนะอาจจะมาเหมือนงวดที่แล้วนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สามจับคู่กันถูกเลขล่างนั่นเองครับแล้วถ้าถามว่าเลขวิ่งตัวไหนควรจะเน้นบนเน้นล่างนะครับยังวิ่งศูนย์เคยออกเลขบนไปแล้วถึงสิบเก้าครั้งกันเลยทีเดียวแต่ออกเลขล่างแค่สิบห้าครั้งส่วนวิ่งสองนะครับออกเลขบนไปแล้วสิบแปดครั้งแต่ว่าออกเลขล่างแค่สิบสามครั้งและสุดท้ายเลยก็คือวิ่งหนึ่งนะครับมาทั้งบนทั้งล่างแบบเท่ากันเลยนะครับก็คือสิบห้าครั้งเท่ากันนั่นเองครับนั่นก็แสดงว่าวิ่งศูนย์ควรจะเป็นเลขเด่นเน้นบนวิ่งสองก็เหมือนกันนะครับเป็นในส่วนของเลขเด่นเน้นบนแต่ว่าเลขวิ่งหนึ่งนั้นนะครับเป็นเลขที่ต้องเน้นทั้งบนทั้งล่างแบบเท่าๆกันนั่นเองครับทุกท่านอย่าลืมจดเอาไว้ แคปหน้าจอเก็บไว้ให้ดี ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับเป็นในส่วนของสถิติประจำหวยวันอาทิตย์ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราได้สรุปในส่วนของชุดสองตัวที่ออกบ่อยมากที่สุดแล้วก็เลขวิ่งที่ออกบ่อยมากที่สุดให้ทุกท่านได้รับชมกันตามนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลสถิติเก่าๆในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเท่านั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเลขที่ออกบ่อยมากที่สุดแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะออกได้อีกเสมอไปนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเท่านั้นอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับทางเราก็ได้รวบรวมสถิติงวดอื่นๆเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเพิ่มเติมนะครับทุกท่านก็สามารถรับชมได้ตามนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแบบรายงวดจนครบทั้งหมดนะครับเพราะว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั้นนะครับมันก็ผ่านมาหลายงวดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับหวยวันอาทิตย์ดังนั้นทางเราก็เลยแบบว่าสรุปในส่วนของสองตัวเด่น แล้วก็เลขวิ่งเด่นให้ทุกท่านได้รับชมส่วนข้อมูลที่แบบว่ามันเคยออกว่าแต่ละงวดนั้นเคยออกเลขอะไรบ้างเราก็ขอนำเสนอแบบนี้นะครับนำเสนอแบบผ่านๆแบบเร็วๆกันตามนี้หรือท่านใดนะครับอยากจะดูข้อมูลแบบเต็มก็สามารถค้นหาใน Google หรือในเว็บไซต์อื่นๆได้เลยนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับทางเราขอฝากทุกท่านอย่าลืมไปติดตามผลงานคลิปอื่นๆในช่องรวมสำนักหวยดังของเรากันด้วยนะครับเพราะว่างวดนี้เนี่ยนะครับจะมีในส่วนของเลขเด่นเลขมงคลที่แบบว่ามันออกมาทุกปีกันด้วยนะทุกท่านรอรับชมกันให้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะรีบสรุปให้ทุกท่านได้รับชมเร็วๆนี้อย่างแน่นอนแล้วอีกอันนึงที่เด็ดมากๆก็คือเลขเด็ดจากอาจารย์เบียร์ถูกมาแล้วสิบงวดหรือสิบเอ็ดงวดนี่แหละนะครับถูกมาหลายงวดติดมากๆเดี๋ยวทางแอดผู้หญิงนะครับจะสรุปให้ในช่วงวันใกล้หวยออกอีกนิดนึงนะครับคาดว่าน่าจะรวบรวมมาให้สักสองคลิปนะครับถ้ามีเวลาเนาะท่านจะรวบรวมมาให้สักสองคลิปทุกท่านก็รอรับชมกันได้เลยนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับทางเราก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ